ขอให้ลูกหลาน โชคดีมีชัยทุกท่าน มีสติปัญญาดี มีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินทองที่มั่นคง ประสบความสุขความเจริญ ในหน้าที่และการงาน ทั้งทางโลกและทางธรรม คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สิ่งของใดๆที่ต้องการ ขอให้สำเร็จโดยเร็วพลัน ลูกหลานบริวารญาติพี่น้อง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ประพฤติปฏิบัติ อยู่ในศีล อยู่ในธรรม เดินตามรอย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้มรรค ได้ผล เข้าสู่พระนิพพาน บำรุงพระพุทธศาสนา สวดมนต์นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมทุกวันนะลูกหลาน ขอให้ลูกหลานเป็นคนดี คิดดี พูดดี ทำดี กตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สามสิ่งที่ปู่จะให้ไว้ คือชาติไทย ศาสนาพุทธ พระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้ต้องอยู่คู่กัน ชั่วกาลนา อยู่ตลอดไปนะลูก สาธุจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จ เสียงธรรมทานพระอาจารย์นอสาธุ